จะมีสักหนึ่งบทเพลงไหมจ๊ะที่เราจะได้ร้องด้วยกัน
มีไหม
มีไหมคะ มีไหมที่เราจะได้มีส่วนร่วมกันนะคะเพลงอะไรดี พี่ปิงอย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวลูกตื่น ลูกไปแล้ว
รู้ไป
พี่จ๋าดูแลลูกหนูดีๆนะคะ ระวังลูกหนูตื่น
นี่แหละที่เขาบอกว่าความรัก
พี่เขาเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะคะ
อ่า
จับเปกันเลย ก็พยายามนะคะอ่า
ค่อยๆเริ่ม
เขาเรียกว่าไง สร้างทำทำโชว์ขึ้นมาให้มัน
ลองลองก่อนพ่อแม่จะถูกใจหรือเปล่า
อ่าเมื่อกี้ชอบไหมคะ
จะได้ฟังด้วย
ชอบ สวยเนาะ หมายถึงว่าอ่าลูกไม่หมายถึงหนูเนี่ย สวยเนาะ
น่ารักอยู่แล้วไม่งั้นแม่ไม่มาดูหรอก
ใช่ไหมล่ะพี่ปิงโห
ดูที่ขอลายเซ็นกันเยอะแยะเลย
พูดไปเขิน
แล้วแม่แม่คิดดูเหอะเวลาขอลายเซ็นกันไปเนี่ย
ทำไมคะ
เอามันเป็นยันอย่างหนึ่งนะเวลาที่ทุกคนเจอกันเนี่ยเราเฮ้ยเอฟ
กันอะไรกันผีเหรอ
ซีต้นข้าวนี่ว่ะมันคุยกันโคตรสนุกเลยนะไม่เชื่อถามสิ
โอ้จริงปะ
ใช่ไหมเจ้าแม่
คุยกันยังไงคะ
เวลาคุยกันเรื่องต้นข้าวนะโคตรสนุกเลย
มาพี่ปิงเราลองทำให้เขาดู ค่อนข้างร้องเพลงไม่ค่อยเพราะเท่าหรอกนะ
อย่างนั้นแหละเด็กๆก็อย่างนั้น
ดื้อนิดดื้อหน่อยชอบเถียงย่า ใช่ไหมล่ะคะเออเคยได้ยิน หนูเนี่ยพี่ปิงเคยเคยเดินไปตลาดนะ
ทำไมจ๊ะ
แบบว่าใส่หมวกใส่แมสก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักนะไม่มีใครเออหาจำได้
อ่า นี่แล้วเป็นไง
ไปไป วันนั้นนั่งแก๊ปดีกว่า วันนั้น ทีละเรื่องทีละเรื่อง
นั่งแกะอ่ะ
กระโดดละเริ่มกระโดด
อ่ะ อ๋อเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เปลี่ยนเรื่องแล้วไม่อยากเล่าแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
วันนั้นนั่งแก๊ปค่ะว่าแม่ก็ใส่หมวกใส่แมสนะคะ รีบเดินทาง ทีนี้พี่ปิง หนูก็หันไปมองหน้าเขาหนูบอกว่า รู้จักต้นข้าวไหมคะ
เขาว่าไง
เขาบอกว่า รู้จักนะก็เหมือนเคยได้ได้ฟังบ้างก็ค่อนข้างดังนะว่าอย่างนี้เราก็ยิ้มเราก็ยิ้มแล้วเอ้ยเขาไม่รู้จักเราแต่ว่าเขาเคยได้ยินเขาบอกว่าเราดังดีใจ
อ่า ใช่ ครับ
แล้ววันหนึ่งเขาบอกเขาร้องเพลงเพอไหมคะเขาบอกก็พอได้ฟังได้ หนูหนูแบบอ๋อ หนูเขินนะคะอ๋อพอฟังได้
พอฟังได้
อ๋อยังดียังดีพอฟังได้ถามคำถามต่อไปแล้วแม่แล้วคุณแม่เคยดูไหมคะหนูว่าเขาร้องไม่ค่อยเพอเลยหนูไม่ค่อยชอบ
แล้วเป็นไง
เขาบอกแม่ก็ไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ค่อยดู
แล้วแล้วหนูบอกว่าไงแม่ดีแล้วอย่าไปดูเลยเลย
เออหนูพูดอย่างนั้นแหละมาส้มลงเข้าไปก่อน
นะครับผม
หนูไปเฉลยตอนหนูลงรถค่ะหนูลงรถหนูก็หันหน้าไปหนูต้นข้าว หยอกให้หยอกหยอก
นะครับผม
ไม่
แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดกันถ้ามีโอกาสชมกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้อรรถรสมากกว่านะครับผม
จริงค่ะถ้าได้มาเจอกันตัวจริงเนี่ยน่ารักกว่าในทีวีเยอะเลยนะคะ
นี่
หลายคนอุ้ย คุณนิวบอกใครบอกวะ ก็มีหลายคนพูดอยู่นะคะว่าหนูน่ารักกว่าในทีวีไม่เหมือนครูนิวหรอกค่ะ
เออ เห็นเขาว่ากัน
ทั้งในทีวีทั้งนอกทีวีก็แก วายอนะคะขอโทษค่ะแพ้เสียงในหัว
ถ้าสวยแบบนี้ก็ต้อง
สวยจนล้น ไปค้นเอามาจากไหนแม่
เอาเต็มเพลงเลยเออมา
ฟังเต็มเพลงดีกว่าใช่พี่ปิง
เมื่อกี้เมื่อกี้ขอมาด้วย
มากู้ พี่ปิงอ่ะพี่ปิง
เอ๊ะทำไมวันนี้มานนท์เลยแปลกๆกันวะ
กู้ ฮะ
เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกนะพวกเราเนี่ย
พูด พูดไม่ค่อยจะทอกเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะถูก
อ๋อ
อ่ะสวยจนล้นจัดให้แม่แม่
ค่ะ เอานนทบุรีจ๋า เสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ สวยมากเลยหน้าเวทีเนี่ยสวยจนล้นเลยนะคะ พี่คนสวยไปไหน ช่วยหนูร้องหน่อย ว่ามีเวทมนต์ใช่ไหมมันขึ้นอย่างนี้ไหม เอาใหม่ สวยจนล้น ไปคนเอามาจากไหนแม่ ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานี สวยทั้งตัวทวนหัวสวยไปจนสิ้น ดุดังหงส์ลงดินมาอวดชมชินในคนข้างใคร หากว่าช่วยร้องหน่อยเช่นคน คนนั้น จะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้สามวัยจะเป็นของใครชายใดโชคดี แม่ไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าดำเพียงผู้ดูดี สวยล้นคนดี ได้กอดสักทีไม่คืนคำ เสียงปรบมือให้พี่พลอยหน่อยจ้า นักร้องในทีมงาน ก็คุ้มแน่ไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าดำเพียงผู้ดูดี สวยจะล้นคนดีได้กอดสักทีไม่ลืมพระคุณ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ เราจะได้เจอกันในช่วงต่อไปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย ฝากนักร้องในทีมงานต้นข้าวด้วยนะจ๊ะ พี่พลอยมี่คนสวยใช่ไหมใช่
บอย
บอยพี่บอย
ขอบคุณ